ทักทายกันจ้าทุกคน วันนี้อีแม่จะทำ หมกหม้อนะจ๊ะทุกคน หมกหม้อหน่อไม้นะจ๊ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เรา ล้างทำความสะอาดแล้วหลายๆรอบ นี่ ก็คือเอามาเสียนเองนะจ๊ะ เอามาหั่นเองเนาะจ๊ะทุกคน นี่ หน่อไม้ จะใส่หมูสามชั้นด้วยนะ นี่หมูสามชั้น อันนี้เป็นข้าวเบือ ข้าวเบือคืออะไร ข้าวเบือคือข้าวเหนียวแช่น้ำให้นิ่มแล้วเอาไปโขลกเนาะจ๊ะ นี่ แล้วก็มีน้ำยานาง โอ้โห มีเครื่องแกงจ้ะ พริกแห้ง พริกสด กระเทียม หัวหอมแดง กระชาย ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด อันนี้ยังไม่ได้ใส่เกลือเนาะจ๊ะทุกคน นี่ เป็นเครื่องแกงเนาะ นี่ ไม่มีใบ แมงลักทุกคนก็จะดัดแปลงเป็นใบโหระพาก็คือมีในตู้เย็นก็เสียดายเดี๋ยวมันจะเสียทิ้งเนาะจ๊ะ ก็เลยจะใส่ใบโหระพาเนาะจ๊ะทุกคน ปลาร้าจ้ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำปลาร้าเนาะ เพิ่มเติมด้วยผงชูรส แล้วก็เกลืออาจจะได้ใส่หรือไม่ได้ใส่เนาะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวคอยดูกันเนาะนั่นแหละเดี๋ยวไปปรุงรสกันเลย โอเคจ้ะ มาปรุงรสกันเลย หน่อไม้ เราจะปรุงรสทีเดียวเลยเนาะจ๊ะทุกคนจ๋า หมูสามชั้น หมูกับหน่อไม้ คือสีปานกันนะทุกคนเหมือนจะเท่าๆกันนะ <laughs> เน้นหน่อไม้หรือเน้นหมูอะไรก็แล้วแต่จ้ะทุกคนจ๋าไม่เป็นไรนะ โอเคอันนี้เป็นเครื่องแกงตามที่บอกจ้ะใส่ลงไปค่อนข้างจะ จัดจ้านหน่อยนะก็คือกระชายห่อหนึ่งที่ซื้อมาจากร้านเอเชียนะจ๊ะห่อนั้นนะใส่หมดเลย100 กรัมเนาะจ้ะทุกคนจ๋า มันก็สีนัวนัวแน่จักหน่อยหั่นนะ ข้าวเบื่อข้าวเบื่อดูว่าจะใส่หมดไหม ต้องใช้ข้าวเหนียวอย่างเดียวนะจ๊ะมันถึงจะแบบเหนียวข้นนะจ๊ะทุกคนโอเคเราไม่ใส่หมดนะถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคอันนี้เป็นน้ำยานางจ้า อันนี้ เรียกอะไรอ่ะ น้ำยานางกระป๋องเด้อทุกคนกระป๋องกระป๋อง น้ำยานางกระป๋อง สำเร็จเอาใส่หมดเลย โอเคเดี๋ยวเติมผงชูรส เติมผงชูรสจากหนึ่งช้อนชาหนึ่งเคิงพูดแล้วมันเยอะไง โอเค น้ำปลาร้าจะใส่หมดเลยจ้ะทุกคนอันนี้คือน้ำที่ น้ำปลาร้าโดยตรงไม่ผ่านการต้มนะจ๊ะทุกคน สดๆจ้ะ โอเคเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ หมกหม้อนะทุกคน ทีนี้ อะไรก็ต้องดัดแปลงทุกอย่างจ้า ด้วยความที่ว่าเรา อยู่เมืองนอกนะจ๊ะ โอเคดูว่าเราจะ ดูใส่ถุงมือมาว่าจะขยำจริงๆก็ขยำได้แหละ ชิมก่อน ยังไม่ขอใส่เกลือนะจ๊ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันเค็มไปจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตคลุกเคล้าให้เข้ากันมากกว่านี้ก่อนเนาะจ้ะทุกคนจ้ะนั่นแหละ โอเคทุกคนนี่ก็ นวดได้ที่แล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋า นวดให้เข้ากันได้ที่แล้วก็ เดี๋ยวเราไปใส่หม้อกันเนาะ เราไม่ได้ปรุงเครื่องเพิ่มนะทุกคนตามที่เห็นเลยถือว่าไม่ได้ใส่เกลือเพราะว่าปลาร้าเค็มอยู่แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราไปใส่หม้อกันจ้า
Keeping me alive. Guess was July.
หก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 
You said we'll be back. I don't know.
โอ้โห สุดยอดจ้า ตรงนี้ก็เสียดายเนาะเก็บจ้ะ ไม่เป็นไร เก็บใส่หม้อคือเก่าเหมือนบ่มันสิบอกว่ามันเต็มเด้อ ทุกคนจ้ะ หมกหม้อเต็มเต็ม ต้นหอมก็ไม่มีโอ้ยใช่ต้นหอมก็ไม่มีจ้ะทุกคน ตามมีตามเกิดเลยจ้ะทุกคนจ้ะแล้วปิดฝาเนอะ ปิดฝาไว้งี้ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้ะ พอมันเดือดเนาะจ้ะตอนนี้ใช้ไฟแรงอยู่เนาะพอมันเดือดแล้วลดไฟลงเด้อจ้ะให้มันไฟอ่อนๆเนาะ มันจะได้สุกละอุนะนะทุกคนละอุละอุนะนะให้สุกทั่วเถิงอ่ะนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบเป็น น้ำเยอะๆเนาะจ้ะ ก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆเนาะ ต้องใช้ไอ้นี่ ใจเย็นๆจ้ะหมกไปอย่างนี้แหละใจเย็นๆค่อยๆคนไป เราทำเยอะอีกแล้วจ้ะ เพราะว่าทำทีก็อยากให้แบบกินได้หลายวันอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันจะเปลืองเครื่องแกงมาก <laughs> ตอนนี้ลดไฟลงจ้ะใช้ไฟอ่อนๆนะ เราก็ หมกไปในหม้อนี่จ้ะหมกไปเรื่อยๆจ้ะ Kan du pausa det datorn för mamma lite? โอ้ยพี่น้องเป็นจะได้จ้ะ อันยาสุวากันเด้อว่าอันคือเต็มหม้อหั่นนะ <laughs> อยากสิใส่หม้อใหญ่ๆสั่นแล้วพี่น้องจ้าแต่กะ อันนี้มันหมกได้ดีนะจ้ะทุกคน <laughs> ใกล้สิสุกแล้วจ้ะหมายถึงก็สุกแล้วแต่อยากให้หมูเปื่อยอีกนิดนึงนะจ๊ะ ดูเข้มข้นดีป่ะจ้ะทุกคนจ้ะ เข้มข้นมาก
See it so clear. You won't
กินอะไรไปยังกินกล้วยยังอ่ะเดี๋ยวไปซ้อมบอล
Får jag fylla på flaskan?
เออได้ เอาน้ำเอาอะไรดี ข้าวเหนียวแม่ห่อให้แล้วเนาะเอาไว้ไหนอะ
Nej, den ligger på kjell.
เออ เพิ่นสิไปซ้อมฟุตบอลนะจะห่อข้าวเหนียวให้ห่อ ให้กล้วยน้ำเอาไปจังซี่นะจ๊ะปิดไว้จ้ะ สุกแล้วทุกคน โอ้โหหอมมาก หอมหอมจริงๆดู หมกหม้อหมกหม้อหน่อไม้หมูสามชั้นจ้ายั่วๆเลย แล้วก็ใส่ ใครมีแมงลักใส่แมงลักต้นหอมด้วยนะ ของอีแม่นี่ดัดแปลงเป็นใบโหระพาต้นหอมก็ไม่มีนะจ๊ะ <laughs> ตามมีตามเกิดจ้ะทุกคน บอกแล้วว่ามันสิล่นหม้อล่นหม้อเป็นตาสร้างให้ ปิดไฟแล้วเรียบร้อย สุกแล้วหมูสามชั้นก็คิดว่าเปื่อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ง่ายๆเนาะจ้ะใช้เวลาสักนิดนึง ในการหมกเนาะจ้ะทุกคน หมกหม้อเนาะ ก็จะได้แบบ นี้ โอเคจ้ะทุกคน ใครมีข้าวเหนียวกะ เอามา ตุยตุยกินกับอันหมกหม้อได้จ้าทุกคนจ้าขอบคุณสุภูทุกคนที่แวะทักทายด้วยจ้าสำบายดีสวัสดีนะจ้า โอ้